หลายคนมานะไม่เคยกินอันนี้นะ ลองโดนไปสักทีแล้วจะรู้ นะครับ รสชาติเฉพาะตัว มีความเค็มมีความ
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่ไลฟ์ขายของแบบจริงจังของนี่เลย
และที่สำคัญคือเวลาทอดแล้ว
คุณเจมส์เรืองศักดิ์ครับคุณผู้ชม
มาก
แต่ว่าไลฟ์แบบแหม่ไม่ให้เสียชื่อนักร้องคุณไหนพิยาคุณ
สำหรับเมนูนี้ และร้านอาหาร
ค่ะ
ผู้ชมต้องทำยังไงฮะ
ที่เป็นร้านดัง
ต้องแต่งหล่อขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องแต่งหล่อด้วยแล้วก็ที่สำคัญต้องมีการจัดเพลงไปตลอดทั้งรายการให้แฟนๆหายคิดถึงด้วยนะครับเขามีสโลแกนด้วยนะเขาชื่อสโลแกนว่าขายของช่วยนครศรีฟังเพลงดีๆกับพี่เจมส์นะฮะ
นะในนคร ไม่ว่าจะเป็นชาวเลตัวนายหนังร้านที่ว่าร้านไหนดังๆเนี่ย คุณไปสั่งเลย เมนูที่ชื่อว่า
ในวันนี้เธอดูเปลี่ยนไป
ชอบมากเพราะสินค้าที่ไลฟ์ขายทั้งหมดเป็นพ่อค้าแม่ขายในจังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านเกิดนะครับใครได้ดูบอกเลยคุณผู้ชมต้องอยู่ตามด้วยเพราะว่ามาหมดนะทั้งน้ำพริกมันปูชาวเลปลานิลทอดทรงเครื่องครับปลาดุกร้าหรือว่าแม้แต่งานฝีมือผ้ายกบ้านตรอกแคของดีอำเภอชะอวดและผ้าบาติกสำเภาทองจากอำเภอพระพรหมครับ ไลฟ์ขายของให้พ่อค้าแม่ค้าครั้งนี้แม้จะทำให้ฟรีแต่คุณเจมส์ เรืองศักดิ์บอกจริงจังสุดๆนะฮะเพราะว่าคุณเจมส์ เรืองศักดิ์ลงทุนไปดูผลิตภัณฑ์ในพื้นที่ด้วยตัวเองเลยเพื่อคัดของดีจากบ้านเกิดนะครับคุณเจมส์บอกว่าที่ไลฟ์อาสาก็เพื่อรำลึกวันครบรอบ 23 ปีที่ตัวเองรอดชีวิตนะฮะจากเหตุการณ์เครื่องบินตกก็เลยอยากทำสิ่งดีๆตอบแทนสังคมครับแถมช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้าที่นครศรีธรรมราชได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ก็เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือครับ
หลาย คนมานะไม่เคยกินอันนี้นะ
มองการไกลว่าจะไลฟ์ช่วยขายสินค้าในจังหวัดอื่นๆต่อไปในอนาคตด้วยครับ
ลองโดนไปสักทีแล้วจะรู้ นะครับรสชาติเฉพาะตัว มีความ
แต่ละวันตอนนี้เนี่ยก็จะมีมาหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยถ้าไม่ได้อ่านทั้งหมด เพราะว่า เยอะมากใน inbox ตอนนี้เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าพี่เจมส์ ประกาศว่าจะช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าที่เขากำลังมีปัญหานะครับ ทุกคนก็ขออยากจะให้ช่วย จริงๆอ่ะไอเดียเนี้ยมันมาจากการที่แบบดูเราก็นั่งดูน้องๆเขาขายนะ เช่นน้องพิมพ์รีพายเอ่ยนะ ดูน้องยุ้ยเอ่ยดูน้องๆที่เขาเก่งๆอ่ะที่เขาขายเก่งๆใช่ ยุ้ยจิรนันท์ยุ้ยจิรนันท์แล้วก็ดูหลายๆคนแล้วดูพ่อค้าแม่ขายที่เขา เป็นคนที่อาจจะไม่ได้ยังไม่มีชื่อเสียงมากแต่ขายเก่งๆ พอเราดูแล้วเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ แบบนี้เราก็น่าจะทำได้นะ และเราน่าจะใช้ความสามารถแบบนี้ของเราเนี่ยลองไปช่วยชาวบ้านดีกว่า
นอกจากการไลฟ์ช่วยขายของให้ชาวบ้านแล้วนะครับคุณเจมส์ยังใช้เงินส่วนตัวบริจาคเป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กๆที่เดือดร้อนในจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะครับซึ่งปีนี้ทำมาแล้ว2ครั้งนะครับแล้วก็จะทำกิจกรรมช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนจากเหตุการณ์ต่างๆต่อไปเรื่อยๆเพราะคุณเจมส์บอกว่าในฐานะนักแสดงก็คือคนที่ประชาชนให้โอกาสในยามที่เรามีมากกว่าก็อยากจะตอบแทนในสิ่งดีๆคืนสู่สังคมด้วยเช่นกันนะครับ